สนุกกับการอ่านแล้วมาสนุกกับการเต้นกัน มาเต้นเพลงดิ้นดุ๊กดิ๊กกันดีกว่า พร้อมแล้ว เริ่มได้
สองมือดิ้นดุกดิก สองเท้าดิ้นดุกดิก สะบัดผมดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก นิ้วมือดิ้นดุกดิก ส่งใจไปดุกดิก ส่ายก้นเต้นดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก สองมือดิ้นดุกดิก สองเท้าดิ้นดุกดิก สะบัดผมดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก นิ้วมือดิ้นดุกดิก ส่งใจไปดุกดิก ส่ายก้นเต้นดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก สองมือดิ้นดุกดิก สองเท้าดิ้นดุกดิก สะบัดผมดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก นิ้วมือดิ้นดุกดิก ส่งใจไปดุกดิก ส่ายก้นเต้นดุกดิก ตอนหลับไม่ดุกดิก ทั้งตัวดิ้นดุกดิก ดุกดิกจนแข็งแรง ชอบออกแรงดุกดิก มาดุกดิกกับบราวน์
นิทานสร้างเสริมสุขลักษณะขับถ่ายสบายไปกับบราวน์ราคาเล่มละ 115 บาท ซื้อครบ 3 เล่มแถมฟรี โปสเตอร์วัดส่วนสูงบราวน์หาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป